แต่เหลียวเห็นก็หิวข้าวแล้วจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่จ้า มื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆนะจ้าพี่น้อง เนื้อติดมันย่างหอมๆพี่น้องมีมีแจ่วขมๆถ้วยน้อยหนึ่งเข้ากันคักขนาดจ้าแฮ่งเว้าหลายแฮ่งเมาน้ำลายแฮ่งหิวข้าวพี่น้องเอ้ยเหลียวเบิ่งก็อยากพี่น้องคุยคำสีใหญ่ๆซะแล้วเนาะจ้าเต็มปากเต็มคำกินบ่มีเปิดมีนายเด้อพี่น้องคันเว้าเรื่องหน่อไม้เนี่ยเนาะจ้าแต่ว่าเข้ากันคักขนาดเด้อพี่น้องย่างเนื้อติดมันกับซุปหน่อไม้ซุปบักเขือเนาะจ้าโอ้ยกินบ่มีคำออกเลยจ้าหอมห่วยๆแต่อยู่ในถาดพี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บคักมาเด้อจ้าบัดนี้มากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คอมเมนต์มาเป็นกำลังแรงใจสาวขาเหียนกับบ่าวโหว่ในเด้อจ้าพี่น้องขอบพระคุณหลายๆจ้า มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า
มาครับกินข้าวน้ำกันครับ
<laughs> ได้เสือย่างพี่น้องมื้อนี้ฉุกเฉินจ้างัวออกลูกหลายพี่น้องเอ้ย มีโหก็หิวข้าว
เนื้ออะไรเนี่ยเนื้อเสือร้องไห้
ซุปหน่อไม้ส้มกินกับเสือย่าง
ข้าวร้อนไปหน่อย
แซ่บคัก เนื้อเสือฉำๆเลย
แต่แซ่บ่ สุดยอด เนื้อหอม เนื้อย่าง
ฉ่ำๆเลย
อืม หอมดูมันเนี่ยอืมสุดยอด
<laughs> พากันหิวข้าว
อืม
ป้าบ่ได้กินโดนแล้วพี่น้องซุปหน่อไม้ส้มแซ่บแซ่บ เข้ากันคัก
สายเนื้อ
สายย่าง ย่างพะล้นลวงเลยพี่น้อง สายหน้าสายหลังแน่ มื้อนี้เอาเลี้ยวธรรมชาติไปเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะจ้าพี่น้อง มาจ้าบัดนี้หาหมองเขามากินนำกันจ้าพี่น้อง ขยับขยายเอากันจ้า
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า